เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องที่ งง นิดนึง แต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วมันก็จะ เก็บคะแนนได้ง่ายๆนะ เรื่องนี้ก็คือนโยบายการกู้เงิน เออ นโยบายการกู้เงินเป็นยังไง ก็ ถ้าจำ ง่ายๆ เราก็จะมี กราฟอันนี้ โอ้ย โอ้ย เมาส์ เมาส์ อ่ะ ก็จะมีกราฟ ตั้งขึ้นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ Fixed Asset ถูกไหม ส่วน อันนี้ก็จะเป็น อ่า Variable Asset เอ่อ ถ้าเป็นของ Finance จะเรียกว่านะ เออ Current Asset อ่ะ เออ Current Asset นี้ ไอ้กราฟเนี้ย ก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างของ ผู้ขาย ผู้ประกอบการ หรือบริษัทอะไรก็ตามแต่ ถูกไหม ก็จะมีส่วนที่เป็น Fixed Asset อยู่ด้านล่าง แล้วก็ส่วนที่เป็น Current Asset ตรงนี้ที่อยู่ด้านบน ทำไม Current Asset ถึง มีขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่ามันก็จะเป็น period เป็นช่วงที่มีการขายดี ขายไม่ดี ขายดี ขายไม่ดีอย่างเงี้ย สลับกันเป็นช่วงๆ นะ อ่ะ ทีนี้ นโยบายการกู้เงินเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แบบหลักๆ เอาแบบที่ง่ายที่สุดก่อน โดยทั่วไปเวลากู้เนี่ย กู้ก็จะมีสองแบบถูกไหม กู้ระยะสั้น กับกู้ระยะยาว เพราะฉะนั้น เวลาเขาจับคู่กันเนี่ย ถ้าเป็นแบบปกติทั่วๆไปเนี่ย กู้ระยะสั้น นี่ไง มันก็จะมี ช่วงของมัน ตัวนี้ อ่า ตอนที่ กำลังจะผลิต ตัวนี้เป็นช่วงที่กำลังผลิตเยอะถูกป่ะ เออ เขาจะกู้ตั้งแต่ตรงนี้ ถูกไหม เพื่อเอาไปผลิตช่วงตรงเนี้ย แล้วพอขายเสร็จ อ่ะ หมดซีซั่น ก็เอาเงินตรงเนี้ยไปจ่ายหนี้ ก็คือเป็นเป็นกู้ระยะสั้น อ่ะ พอกำลังจะขึ้นซีซั่นใหม่ ก็กู้ แล้วก็ผลิต ผลิต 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 แล้วก็จ่ายหนี้ตรงนี้ ถูกไหม เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นกู้ระยะยาว แน่นอนก็จะเป็นกู้เพื่อเอามาซื้อ Fixed Asset ใช่ไหม ที่ดิน ตึกอาคาร โครงสร้างเครื่องมือ เครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นกู้ระยะยาวแล้วก็เอามา ใช้สำหรับซื้อพวกเครื่องจักรอะไรพวกนี้ที่บอกไปเพราะฉะนั้น ส่วนที่เป็นกู้ระยะยาว กับส่วนที่เป็นกู้ระยะสั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้น พื้นฐานเนี่ยก็ต้องกู้ระยะยาวไว้ก่อน ไหม เออช่วงตรงเนี้ยก็กู้ระยะยาวไว้ก่อน ถูกไหมรอไว้ เสร็จปุ๊บพอมี season พอถึง season ก็ค่อยกู้ระยะสั้น พอถึง season ก็ค่อยกู้ระยะสั้นพอถึง season ก็ค่อยกู้ระยะสั้นเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็น นโยบายแบบที่ง่ายที่สุดนะ แล้วก็จะเป็นโครงสร้างให้กับนโยบายที่เหลืออีกสองอย่าง อ่ะนี้นโยบายต่อมา มันก็จะใช้รูปเดิมนี่แหละ เพราะโครงสร้างของบริษัทก็คือมีแบบเดิมอ่ะ ใช่ไหมก็คืออ่ะอันนี้มีส่วนที่เป็น fixed asset อันนี้ส่วนที่เป็น current asset current asset จะมาเป็น season ใช่ไหม แต่ว่าแต่ว่า ถ้าสมมุติบริษัทตัวอย่าง เป็นบริษัทที่ขายของหรูอันนี้จำไว้เลยนะขายของหรู อย่างเช่นอย่างเช่น ผมบอกว่า บริษัทนี้ขาย ตุ๊กตาหมี คุณภาพดี นะ กันไรฟงไรฝุ่นมีไอ้นู่นไอ้นี่ option เสริม อะไรก็ตามแต่ ขายตัวละ หนึ่งแสนบาท เออเนี่ยขายตุ๊กตาหมีตัวเนี้ยอีตัวเนี้ย หนึ่งแสนบาท คิดว่าเมื่อไหร่จะมีคนซื้อคนจะซื้อเยอะไหม ไม่ไม่คนไม่น่าจะซื้อเยอะถูกไหมเพราะ กว่าที่คนจะซื้ออ่ะ เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนจะซื้อ เพราะเขาผลิต ผลิตจึ้งตรงเนี้ย แล้ว ไอ้เวลากราฟของจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้ อาจจะผลิต แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีขายได้ แล้วผลิตไปยาวอยู่วันดีคืนดีขายได้ อยู่ผลิตเอ้าเร็วหน่อยวันดีคืนดีขายได้แบบเนี้ย เพราะกราฟมันจะเป็นหน้าตาค่อนข้างไปทางแบบนี้แต่ว่าโอเคหน้าตามันอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่เพราะแล้วก็โอเควาดแบบเดิมละกัน คือของหรูพวกนี้เวลาขายมันไม่มี season อ่ะอยากซื้อก็ซื้อ ใช่ไหม นะเพราะ ของหรูพวกนี้ เขาจะกู้ระยะสั้น เพื่อมา ตรงเนี้ย เพื่อจะมา เขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อจะมารองรับการผลิตตรงเนี้ยไม่ได้เพราะว่า ก็เขาไม่รู้ไงว่าเราจะกู้ระยะสั้นเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าควรจะผลิตเมื่อไหร่ ถูกไหม เอออย่างกราฟแรก อันเนี้ยนโยบายแบบธรรมดาเนี่ยคือเขารู้ว่าเออเดี๋ยวพอถึงวาเลนไทน์นะอ่ะจะผลิตละพอถึง ปีใหม่นะจะผลิตละมันจะมี season ของมันแต่ว่าของหรูพวกเนี้ยอีตุ๊กตาตัวละแสนอันเนี้ยเขาไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้อง กู้เงินมา แล้วก็ สร้างรอไว้ เออ ขายได้เมื่อไหร่ก็ขายอ่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถกู้เงินระยะสั้นได้อะเพราะฉะนั้นเขาต้อง กู้เงินระยะยาวมารอไว้ทั้งหมดถูกป่ะแล้วเวลากู้เงิน ก็ต้องกู้ให้ครอบคลุมถูกป่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องครอบคลุมมาถึงนี่เลย ถูกไหม เอออันนี้อย่าเพิ่งงงนะอันนี้เป็น fixed asset อันนี้เป็น current asset ถูกป่ะแต่ว่าเวลาเขียนในกราฟ ในชีตอ่ะ เขาจะเขียนหน้าตาแบบนี้ อันเนี้ยไอ้เจ้าอันเนี้ย ไอ้เส้นอันเนี้ยคือกำลังบอกว่าอีพื้นที่สีเหลืองๆตรงเนี้ยที่เป็นการกู้ระยะยาวอ่ะ เขาต้องกู้ให้ครอบคลุมส่วนที่เป็น current asset เพราะเขาไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ อีหมีตัวละแสนเนี่ยไม่รู้จะขายได้เมื่อไหร่เพราะเขาต้องกู้ระยะยาวมารอ ขายได้ปุ๊บ อ่ะจะได้มีเงินรอถูกป่ะ ดีวันดีคืนดีอ่ะ ขายได้อีกปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ยมีวันดีคืนดีขายได้ปุ๊บเพราะเขาต้อง cover ไว้ทั้งหมด นะ เพราะอันเนี้ย วิธีการแบบนี้นโยบายแบบนี้มันต้องเขาเรียกต้องอนุรักษ์อะ อนุรักษ์นิยมนิดนึงเขาเลยชื่อว่าเป็นแบบ Conservative เออ นะเวลาเวลาไปวาดในข้อสอบให้วาดเป็นรูปนี้ เออ โอเคนะ อ่ะส่วน นโยบายต่อมานะก็จะเป็น นโยบายของบริษัทที่ตรงข้ามกับ อของ Conservative Conservative ก็คือจะเป็นของหรูถูกไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็น ของกาก หรือว่าของที่ราคาถูก มีคนซื้อเยอะ คนซื้อบ่อย นะ ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นร้านกาแฟ เออถ้าร้านกาแฟเนี่ยดู asset นะก็ asset แบ่งออกเป็นสองอย่าง current asset fixed asset ถูกไหม ถ้าอย่าง fixed asset ของร้านกาแฟมีอะไรบ้าง อ่ะเรื่องง่ายๆเลยคือที่ดิน ร้าน ใช่ไหมโต๊ะเก้าอี้ เครื่องชง แก้ว ช้อน ถูกไหม เออส่วน current asset มีอะไรบ้างก็อย่างเช่นเม็ดกาแฟ น้ำตาล นม อะไรอย่างนี้ถูกไหม เออ นี่เหมือนเดิมวาดกราฟแบบเติมคืออันนี้เป็น fixed asset อันนี้เป็น current asset เออ แต่ว่าแต่ว่าเนื่องจากว่าพวกร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ย มันมีคนเข้ามากินทุกวันอะถูกไหม กินทุกวันทุกวันทุกวันแสดงว่ามันสามารถหมุนเงินได้เร็ว ดูนะ คำนี้มันหมุนเงินเร็ว อืม แล้วแล้วแล้ว กับอีกข้อหนึ่งที่ต้องรู้คือ การกู้ระยะยาวอ่ะ ยิ่งกู้ยาวยิ่งดอกเยอะ เออ ยิ่งกู้ยาวยิ่งดอกเยอะเพราะ ต้นทุนในการกู้ระยะยาวอ่ะมันสูง อ่ะขอเขียน long term liability เนี่ยสูง ถูกไหม เพราะ เนื่องจากว่าเขามั่นใจว่าเขาหมุนเงินได้ เพราะเขาก็เลยเลือกที่จะ กู้ระยะสั้น ให้มันเยอะๆแทนดีกว่า นี่ตอนนี้ ย้อนกลับมาเรื่องของ Fixed Asset ละ นะที่สังเกตว่า Fixed Asset จะเขียนเป็นสองบรรทัดคือบรรทัดบนกับบรรทัดล่าง บรรทัดบนก็จะเป็นของใหญ่ๆหน่อยที่ดินร้านโต๊ะเก้าอี้ ส่วนเครื่องชงแก้วช้อนอะไรมันเป็นของเล็กๆราคาถูกถูกปะ เออเวลาเขากู้เงิน ถ้าเขากู้ส่วนที่เป็นระยะยาวเขาจะกู้เฉพาะพวกที่ดิน ร้านโต๊ะเก้าอี้อะไรของใหญ่ๆ เพราะฉะนั้น เห็นไหม มันก็จะเลยมี Fixed Asset ก็เลยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอีก กลุ่มที่เป็นที่ดินพวกของใหญ่อะอะ ร้าน ลิขสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่อะ ของใหญ่ ของใหญ่ ส่วน Fixed Asset อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ เครื่องชง แก้ว ช้อนอะไรทั้งหลายแหล่ที่เป็นของเล็กๆ เออเพราะเวลาเขากู้เขาบอกแล้วว่า เขาไม่อยากกู้ระยะยาวเยอะอะเพราะเขาก็กู้ระยะยาวส่วนที่ มันจำเป็นเท่านั้น ส่วนที่ไม่จำเป็นคืออะไรคือส่วนที่ มันเป็นของราคาถูกอ่ะเขามั่นใจว่าเขาสามารถขายแล้วหมุนได้ทัน ก็ตรงเนี้ยเขาก็เลยกู้ระยะสั้น มารองรับแทน แล้วกู้ระยะสั้นก็เลยกู้ส่วนที่เป็น ส่วน production ด้วยก็คือส่วนที่เอาไว้ผลิต ตรงนี้ โอเคไหม เพราะมันก็เลยกลายเป็นกราฟประมาณนี้เออ ของจริงไม่มีสีให้ดูแต่อันนี้ระบายสีให้ดู นะ เห็นไหมไอเดียอยู่ตรงที่ว่า เอ่อ เอ่อถ้าเป็น นโยบายแรกก็คือมันเป็น บริษัทธรรมดา นโยบายที่สอง นะมันเป็นบริษัทที่ขายของหรูๆขายยาก ไม่รู้จะขายได้เมื่อไหร่ เพราะ ไอการที่ไม่รู้จะขายได้เมื่อไหร่อ่ะมันก็เลยต้องกู้ระยะยาวมารอ มีคน ซื้อก็ผลิตใหม่ได้ปั๊บมีคนซื้อก็ผลิตใหม่ได้ปั๊บไม่ต้องไปทำเรื่อง ถูกปะไม่ต้องไปทำเรื่องมันเสียเวลา ในขณะที่แบบที่สามเออลืมพูดชื่อเนื่องจากว่าไอแบบที่สามอ่ะ มันต้องเร่ง เร่งขาย เร่งปิดยอดเร่งขายเพราะ เขาเรียกเป็นการขายแบบ aggressive เออเขาก็เลยเรียกนโยบายแบบนี้ว่านโยบายแบบ aggressive คือเร่งการขาย เออไอแบบสามอยู่ตรงที่ว่านั่นแหละ นี่ไอเดียตรงที่ว่าเขาสามารถหมุนเงินได้เร็ว และต้นทุนการกู้ระยะยาวมันสูงดอกเอาง่ายๆดอกเบี้ยกู้ระยะยาวมันสูงอ่ะเขาก็เลยเลือก กู้ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยระยะสั้น เพิ่มเข้ามาในส่วนที่เป็น อ่า fixed asset แต่เป็น fixed asset แบบของเล็กๆอ่ะ นะเป็น fixed asset แบบของเล็กๆก็ใช้วิธีการกู้ระยะสั้นแล้วรีบ ขายแล้วเอาเงินมาหมุนใช้หนี้แทน นะนี่ก็จะเป็นนโยบายการกู้เงินสามแบบหลักๆเออนะครับ จบแล้ว